คนจะดูถูกในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระของชีวิต
เป็น
คนจะดูถูกนี่แหละคือความเสื่อม นะส่วนไอ้ไอ้ที่ไม่เป็นสาระนะที่มันเป็นโทษไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรคนก็ ไปชื่นชมอ่ะ ไปชื่นชมไปให้ค่านะ
ความหลง
อ่าไปให้ค่าในสิ่งที่ไม่มีค่าในสิ่งที่เป็นโทษ
กลับกัน
ส่วนในที่มีค่าที่เป็นประโยชน์แต่กลับไม่ให้ค่า กับดูถูก นี่แหละเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็ดูปัญญาคนก็ดูแค่นี้ไปดูอะไรมากอ่ะ ดูแค่นี้อันที่โอ้โหอาชีพกสิกรรมนี่เป็นอาชีพที่มีค่าที่สุดในโลกจริงๆนะ เป็นอาชีพที่มีค่าที่สุดในโลกเลย กสิกรรมนี่แหละมีค่าที่สุดในโลกมั่นคงที่สุดในโลกยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
เราไม่ได้มี
โอ้ เป็นอาชีพของคนฉลาดที่สุดอะ โดยเฉพาะกสิกรรมไร้สารพิษอย่างประหยัดเรียบง่าย แล้วเอามากินใช้เป็นด้วยเนี่ยนี่เป็นอาชีพที่ฉลาดที่สุดในโลกเลย
อยาก
อ่าเป็นอาชีพของคนที่ฉลาดที่สุดมั่นคงที่สุดในโลก แล้วก็มีคุณค่าที่สุดเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงคนอื่นได้ไม่มีอาชีพนี้ตายกันทุกคนอ่ะ มีค่าขนาดนั้นอ่ะ ไม่มีอาชีพกสิกรรมนี้ตายกันทุกคนเลยไม่มีใครรอดหรอกตายทุกคน ไม่มีใครรอดตายสักคน เห็นไหมมันมีค่าขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ทำให้แต่ละคนรอดตาย อาชีพอื่นไม่มีก็ได้มีอาชีพกสิกรรมอาชีพเดียวนี่ก็รอดตายละคนอ่ะ นะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าคนพอมีกิเลสมากมันเลยต้องมีอาชีพอื่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนมีกิเลสอ่ะมันต้องมีอาชีพอื่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามกิเลสอ่ะเพราะหนึ่งกิเลสมันก็มันก็หลงทางมันก็ไปปรุงแต่ง สิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นไปทั้งนั้นที่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ไปเล่นกีฬาไปเป็นดาราไปเล่นอบายมุขมันจะไปมีปัจจัยสี่อะไรล่ะมันมันไม่มีข้าวไม่มีสุขภาพดีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอะไรมันก็ไม่มี นะสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตปัจจัยสี่มันจะไม่มี แต่กสิกรรมเนี่ยทำให้ได้ปัจจัยสี่ครบหมด ไม่ว่าข้าวยา การดูแลสุขภาพเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยมีครบหมดนั่นแหละจากกสิกรรมเนี่ยจะมีครบหมดทุกอย่าง ให้ชีวิตได้อาศัยสิ่งที่จำเป็นที่สุดมีค่าที่สุด จบที่ตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าถึงตรัสในจัตตาริสูตรเนี่ย ว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตอยู่รอดพ้นทุกข์มีปัจจัยสี่นี่ก็อยู่รอดแล้วพ้นทุกข์แล้ว นะมีความสุขแล้ว เท่านี้ นะจะมีเครื่องประกอบบ้างกันนิดๆหน่อยๆ นะบริขารเครื่องประกอบเล็กน้อย อย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ไอ้โอ้ทีนี้ความโง่ของคนก็ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ในสิ่งนี้ ก็ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ ไม่สร้างปัจจัยสี่เลยอ่ะ ก็ยังโอ้โหไปเห่อกันไปให้ค่ากัน โอ้นักกีฬาค่าตัวไม่รู้เท่าไหร่ดาราค่าตัวไม่รู้เท่าไหร่ โอ้ อบายมุขโอ้โห ไปหลงอบายมุขกัน เยอะแยะ นะการพนันสิ่งเสพติดมัวเมาไม่ได้มีค่าอะไรเลย นะการพนันสิ่งเสพติด สิ่งฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น ไม่ได้มีค่าอะไรเลยในสิ่งเหล่านั้น อบายมุขต่างๆนานาไม่มีค่าหรือการปรุงแต่งอะไรที่มันมากเกินไปไป create ไปปรุงแต่งไป ประดับประดาเนี่ย ประดับประดาสิ่งนั้นสิ่งนี้ เยอะแยะไปหมดอาชีพประดับประดาเลยโห เยอะแยะมากมาย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น แต่พอคนมีกิเลสมากก็ไปปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ไปแย่งชิงกัน เงินทองก็เถอะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ก็เหมือนกันนะนะถ้าคนเข้าใจสาระว่าเออก็ทำกสิกรรมแล้วก็แบ่งปันกันกินก็จบแล้ว เท่านี้ชีวิตทุกคนก็อยู่รอดแล้วแล้วทุกวันทำอะไรเพื่อให้อยู่รอดดิ้นทำการทำงานหาเงินเพื่อให้อยู่รอดแล้วมันก็จะไม่รอดอ่ะเพราะมันจะไม่มีอาหารกินอ่ะ แล้วพากันเลิกทำกสิกรรมกัน เลิกทำกสิกรรมเนี่ยชาวชนบทก็มารับจ้างในเมืองเลิกทำกสิกรรมกัน อย่างนี้เป็นต้น
ไปเน้นทำอุตสาหกรรมแทนกสิกรรมอาจารย์
เออ ใช่ก็ไปทำอุตสาหกรรมนู่น
อุตสาหกรรม
อืม ก็ไปไปอย่างงู้นอ่ะ จริงๆสิ่งเหล่านั้นไม่มีความจำเป็นเลยจะว่าไปไม่ทำเลยก็ได้ไม่ใช่เลยก็ได้ นะถ้าคนลดกิเลสได้นะ ถ้าคนลดกิเลสได้อาชีพต่างๆมันจะลดลงเหลือเหลือน้อยเหลือแต่อาชีพที่จำเป็นที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะ สุดท้ายแล้วถ้าคนมีปัญญามากๆจะทำกสิกรรมเป็นหลัก เนี่ยมันทำเหลือแต่กสิกรรมอย่างเดียวเนี่ยก็อยู่ได้ สำคัญขนาดนั้นเห็นไหมยอดเยี่ยมขนาดนั้นย่อลงมาเหลือกสิกรรม แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะคนไม่ใช่คนจะมีปัญญากันทั้งหมด คนยังมีอวิชชา มีความโง่ทางธรรมเนี่ยเยอะแยะนะมีอวิชชาก็ ไป ทำอาชีพอะไรอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วไม่ทำกสิกรรม พอไปทำอาชีพอื่นๆ ก็แต่ตัวเองต้องกินน่ะ ตัวเองต้องกินน่ะก็อ้าวก็ต้องต้องต้องกินแต่ไปหลงว่าทีนี้ก็ต้องใช้เงินแลกก็เลยไปหาเงินแล้วก็มาแลกเอา มาแลกกินเอา ใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นแล้วพอมีกิเลสมากๆมากๆก็ ไปทำชั่วแย่งชิงกัน ก็ต้องมีผู้ตัดสินมีตำรวจแย่งชิงกันมีตำรวจมีทหารแล้ว แย่งชิงทั้งข้าวของแย่งชิงแผ่นดินแย่งชิงประเทศแย่งชิงอะไรอะไรไป มันก็ต้องมีอาชีพตำรวจมีอาชีพทหารเห็นไหมมันเกิดจากการแย่งชิงนะเกิดจากการทำชั่วนะคนมันโลภ เห็นไหมมี ศาลมีอัยการมีทนายมันก็เกิดจากการคดโกงกันเห็นไหมมันเป็นเรื่องของ คนมีกิเลสอ่ะ เห็นไหมต้องมีอาชีพมารองรับกิเลสกับอาชีพมาแก้ปัญหาจากกิเลส ทีนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แม้แต่อาชีพหมอนี่มาดูแลสุขภาพอะไรอะไรต่างๆนานาเนี่ย ที่มากไปอย่างนี้เพราะกิเลสคนทั้งนั้นแหละ นะ เลยต้องมีอาชีพหมอมาแก้ปัญหาความเจ็บป่วยที่มันมากเกิน อ่ามากเกินความจำเป็น มันมากเกินไปถ้าไม่มีกิเลสอะลดกิเลสได้อยู่กับกสิกรรมความเจ็บป่วยไม่มากขนาดนี้หรอก แต่นี่มันปรุงแต่งมากของกินก็ไปใส่ ของปรุงแต่งสารพิษอะไรเข้าไปเยอะแยะไปหมดก็นั่นแหละกลายเป็นโรคเป็นภัยก็ต้องมีอาชีพหมอมาช่วยแก้ปัญหา นะ หมอก็ กลายเป็น หมอก็เริ่มมีกิเลสมากตามเขาในคนที่หมอไม่ดีนะก็มีกิเลสไปอีกก็ไปทำไม่ดีมาอีก <laughs> ไปขูดรีดเอารัดเอาเปรียบ หรือไปทำไม่ดีต่างๆนานาก็ต้องมีอาชีพควบคุมหมออีกที <laughs> ไอ้พวกที่ควบคุมหมอนะก็มีกิเลสอีกก็ต้องมีอาชีพควบคุมเออคนที่ควบคุมหมออีกที <laughs> คือคือมันก็ควบคุมกันไปเรื่อยๆ นะทุกอันนั่นแหละทุกอาชีพอะ แต่ละอาชีพเนี่ยมันก็เขาก็มีกิเลสใช่ไหมเขาไม่ได้ลดกิเลสอะ พอแต่ละอาชีพไม่ลดกิเลสก็ต้องมีคนควบคุม อาชีพนั้นอีกทีหนึ่ง <laughs> ตลกไหม ไม่ใช่ตลกมันก็เป็นความจริงเงี้ยควบคุมกันไปเรื่อยๆบานไม่รู้จบ ก็พึ่งกันไม่รู้จบสุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าต้องมีอาชีพให้ปัญญา <laughs> เราต้องมาให้ปัญญาลดกิเลสลดกิเลสลดกิเลสจะเป็นนักบวชเป็นฆราวาสก็ต้องพาคนลดกิเลสเพื่อออกจากอาชีพ ไร้สาระเหล่านั้น นะออกจากอาชีพไร้สาระแล้วก็ออกจากอาชีพที่ต้องไปแก้ปัญหากิเลสแบบปลายเหตุ แก้ปัญหาแบบปลายเหตุนะ ก็ต้องเออพอจะออกจากสิ่งเหล่านั้นมาก็ต้องมีคนให้ปัญญา ในการลดกิเลสพอลดกิเลสมาปัญหาเหล่านั้นก็เบาบางเบาบางลงไปเรื่อยๆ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 เห็นไหมเบาบางลงไปเรื่อยๆอาชีพ ทั้งสองอย่างอาชีพทั้งเสพกิเลสกับอาชีพแก้ปัญหาจากกิเลส <laughs> แบบปลายเหตุก็ลดลงลดลงลดลงก็ทำน้อยลงน้อยลงก็มาทำที่ต้นเหตุเลยนะก็มาทำกสิกรรมหรือทำอาชีพที่มัน จำเป็นต่อชีวิตเนี้ยนะก็ลงมาอย่างเงี้ยอย่างเอ้าอย่างแพทย์วิธรรมเราแต่ก่อนพวกเราไปทำอาชีพอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหม แต่นี้ลดลงไหมล่ะก็ลดลงลดลงลดลง ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เหลือกสิกรรมเป็นหลักกับดูแลสุขภาพเป็นหลักเห็นไหม มันก็เหลือเท่านี้เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเห็นไหมเป็นหลักอยู่เท่านี้ แต่ทีนี้พอจะช่วยเหลือคนมันก็ต้องทำอาชีพอื่นด้วยไอ้ที่เขาหลงทั้งหลายเนี่ยก็ต้องไปอยู่กับเขา ไปทำแบบเขาเพราะว่าเขายังมีสมมุติเขายังมีกิจกรรมเหล่านั้นก็ต้องไปร่วมกิจกรรมกับเขา เพื่อที่จะ ให้ปัญญาเขา ไปร่วมกิจกรรมกับเขาเขาเปิดใจก็ให้ปัญญาเขา ให้เขาทำอย่างซื่อสัตย์ พอเขาทำอย่างซื่อสัตย์ ปัญหาต่างๆมันก็น้อยลง พอน้อยลงเสร็จพอหมดวิบากเรื่องนั้นเขาก็ไม่ต้องทำเรื่องนั้นเขาก็มุ่งมา มุ่งมาทำที่กสิกรรมหรือมีมิตรดีที่ทำกสิกรรมถ้าจะต้องกระจายไปในอาชีพต่างๆเพราะไปเพื่อพาเขาลดกิเลสเพื่อเขาทำความดีเพื่อจะได้หมดวิบากจะได้ไม่ต้องทุกข์มากไม่งั้นโอ้โหวิบากเล่นงานเยอะแยะไปหมด ทุกข์ลำบาก เขาจะต้องไปบอกเขาว่าวิธีออกจากวิบากร้ายออกจากเรื่องร้ายทำยังไง ไม่งั้นทุกข์ตายเลยอยากได้ไม่รู้จบก็ทุกข์ไม่รู้จบ อยากได้สุขหลอกไม่รู้จบ ก็ทุกข์ไม่รู้จบ นะอยากได้ก็แตกตัวไปเรื่อยๆอีกต่างหาก โอ้ยกิเลสก็แตกตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยากได้ก็ อยากได้มากขึ้นไปเรื่อยๆทำไม่ทันก็ทุกข์ ได้ก็ได้สุขหลอกแวบเดียวหมดเก็บไม่ได้ไม่มีจริงวันที่ทุกข์ก็มาช่วยไม่ได้อีกต่างหาก ตาย สั่งสมแต่วิบากร้าย เอาพลังกุศลไปทำวิบากร้ายไปอยากได้สิ่งที่ไม่มี นะ หมดพลังไปอยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์ยิ่งได้ยิ่งทุกข์ก็ไปอีก ลดทุกข์ชั่วคราวได้เกิดสุขชั่วคราว แต่มันทุกข์ใหม่แรงกว่าเดิมมันกิเลสโตกว่าเดิม ความอยากโตกว่าเดิมหลายเรื่องกว่าเดิมทุกข์กว่าเดิมอีกไม่รู้จบ สรุป ชีวิตถ้าอยากมีความมั่นคง ก็ต้องทำกสิกรรมเป็นหลัก อยู่กับทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่แหละถ้าทำอย่างประหยัดเรียบง่ายเป็นหลักแล้วฝึกกินใช้ให้เป็น ให้แข็งแรงอายุยืน ก็อยู่รอดแล้ว เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยก็ใช้อย่างประหยัด เครื่องประกอบอื่นๆก็เพียงเล็กน้อยสำหรับชีวิต ที่เหลือก็จะอยู่เท่านี้ก็ได้ก็จบแล้วหรือจะไม่อยู่เท่านี้จะช่วยเหลือคนคราวนี้ก็ไปต้องต้องเสียสละนะ ไปทำอาชีพแบบเขาไปทำหน้าที่แบบเขาเชื่อมต่อเขานะ เรื่องอะไรก็ต้องไปเชื่อมต่อเขาแล้วก็สอนเขาว่าเออกสิกรรมเป็นหลักนะเขาก็จะรู้เออจริงนะ ก็ทำกสิกรรมเป็นหลักช่วยกันทำอันนี้ให้มันเป็นหลัก นะแล้วก็พากันลดกิเลสนะทำความดีนะช่วยเหลือกัน นะจะมีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจเสียสละเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นะมันจะไม่เพิ่มวิบากร้ายใหม่ไม่เพิ่มความเลวร้ายใหม่ แล้วมันก็จะมีสิ่งดีเกื้อหนุนกัน เนี่ยชีวิตมีเท่านี้แหละ จบ